สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็จะมีอาการ Redmi ทุกคน อาการของมันก็คือนะครับ จอไม่แสดงผลนะทุกคน อาการของ Redmi ตัวนี้ก็คือ จอไม่แสดงผลนะครับ อ่า จะเทสให้ดู นี่ผมเอาสายชาร์จแบตมาชาร์จให้ดูก่อนเลยแล้วกัน เครื่องตัวนี้เขาทำมาแล้วนะทุกคน อ่า นี่ผมเอาสายชาร์จมาชาร์จดู มันสั่นนะครับ เครื่องสั่นโทรเข้าโทรออกไม่ได้ทุกคน โทรเข้าโทรออกไม่ได้นะครับ นี่ แต่สั่นนะ เวลาชาร์จแบตสั่น เพราะฉะนั้นนะครับ หลังจากที่เรารื้อเครื่องมา ก็จะมี ไอ ซี บางตัวหายไปทุกคน นี่ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ นี่ถ้าเราสังเกต ด้านบนตรงนี้มีตัว C หายไปทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเนื่องด้วยช็อตเนื่องด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ C ตัวนี้นะ นี่ C ตัวนี้มันมีผลสำคัญนะครับ ต่อการแสดงผลหน้าจอนะทุกคน นี่ นี่ทุกคน ดูนะครับ มันมีการมันมีความสำคัญมากนะทุกคน ต่อการแสดงผลหน้าจอนะ นี่ เพราะฉะนั้นแล้ว เรามาหา C ตัวนี้ใส่กันดีกว่า C ตัวนี้นะครับ มันเป็น C ทั่วไปนี่แหละครับ หาจากบอร์ดอื่นก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะหาจากบอร์ดอื่นสักตัวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านใดเจออาการจอไม่แสดงผลนะครับใน Redmi นะครับ Redmi นะ Realme หรือว่า Redmi นี่แหละ R E A L M E นะ Realme นะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆมาเช็คที่ C ตัวนี้ด้วยนะเป็นตัว C นะครับทุกคน ไม่ใช่ตัว R หรือตัว L นะ เป็นตัว C นะครับ ตัวนี้เครื่องมาเปิดไม่ติดนะครับ มาอาการเปิดไม่ติด นะครับตีซ่อมเรียบร้อยทีนี้พอชาร์จมันดังอืดอืดอืด นะครับแต่อาการของมันก็คือจอมันไม่แสดงผลนะครับเราจะไปอย่างอื่นต่อเนี่ย เราต้องให้จอมันแสดงผลก่อนนะทุกคน นี่เรามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ไม่รู้มีอาการต่อเนื่องไหมนะครับถ้ามีอาการต่อเนื่องเดี๋ยวเราก็มาต่อ นะครับเดี๋ยวเราก็มาต่อกันใน ในคลิป นี่เสียบเข้าไปเลย นะครับเรามาดูกัน ยังไม่ขึ้นนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวหาซีใหม่เปลี่ยน มันชาร์จไม่เข้านะทุกคน หรือว่าซีนั้นไม่ได้ขนาดทุกคนเอาใหม่หาซีตัวใหม่มาใส่ทุกคน ถอดซีออกก่อน เอาซีตัวนี้มาใส่ดู มาดูนะครับมันจะโชว์หรือไม่โชว์มีผลนะทุกคน ซีตัวเนี้ย ซีตัวนี้มีผลมากๆเลยนะครับ ขึ้นแล้วนะทุกคน นี่ นะครับขึ้นแล้วนะครับเห็นหรือยังครับ นี่ เพราะฉะนั้น C อย่าลืม C ตัวนี้นะทุกคนอย่าลืม C ตัวนี้เด็ดขาดนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้านะทุกคนอยากจะบอกว่า C ก็มีส่วนสำคัญในการทำให้ไฟจอติดหรือไม่ติดนะ